สวัสดีค่ะบายเองค่ะ ผู้โชคดีจากกิจกรรมศัลยกรรมฟรีกับหมอปอนะคะ แล้ววันนี้นะคะบายก็ได้มาทำตาแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณหมอกันนะคะ แล้วก็รอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ถึงคิวที่บายต้องมาทำตาแล้วค่ะ ก็อยากได้แบบหวานๆเกาหลีเกาหลีเลยค่ะคุณหมอ
ของเราเนี่ยจะมีปัญหาภาวะเรื่องของชั้นตากับส่วนของคิ้วเนี่ยค่อนข้างจะแคบนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับให้ชั้นตาเนี่ยดูเพรียวมากขึ้น
ค่ะ
โดยการที่เราจะทำการผ่าตัดเย็บตรึงล็อกชั้นตา
ค่ะ
เราจะทำการจัดชั้นนะครับ ลักษณะชั้นให้ดูใกล้เคียงกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาภาวะหนังที่พับบริเวณหัวตานะครับให้เข้าไปในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะหลังจากที่บายได้ปรึกษาคุณหมอปอเรียบร้อยนะคะ คุณหมอใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ คุณหมอก็แนะนำเทคนิค Charming Eye นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะหมอปอเลยค่ะ และหมอปอนะคะก็ยังเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะคะ เฉพาะทางรับรองว่าสวยปลอดภัยแน่นอนค่ะ ก็จะมาอัปเดตตา2ชั้นนะคะ เทคนิค Charming Eye กับหมอปอนะคะ ครบ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ ก็ไม่บวมไม่ช้ำเลยนะคะ เข้าที่เร็วมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชั้นตาดูสวยดูหวานขึ้นเยอะเลยค่ะ